เอ้ยทุกคนวันนี้แม่งโคตรเศร้าเลยว่ะพี่ก็เหลือบไปเห็นนะเว้ยว่าแบบว่าเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปไปดูนะเนี่ย โอ้โหคือแบบคนติดตามแม่งไม่ได้กดมา 61% นะครับโอเคงั้นก็ขั้นตอนง่ายๆนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามเพียงแค่ทำตามผมนะครับคือกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแค่นี้ก็พอแล้วนะครับผมงั้นก็ไปเริ่มต้นดูคลิปได้เลยนะครับผม โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ในวันนี้อยู่ผมแล้วนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยเต้ย CH นะครับก็เอาง่ายๆเหมือนเดิมครับผมวันนี้เราอยู่กับใน map ที่มีชื่อว่า One Piece Rampage นะครับก็เอาง่ายคือ map นี้น่าจะมีคนเล่นเยอะแล้วนะครับแต่ กูเพิ่งมาอัดวันนี้วันแรกก็มันก็ดูกูไปแล้วกันนะก็ไม่รู้ว่าถ้าเกมนี้มันสนุกนะครับหรือว่าคนกดไลค์เยอะก็อาจจะกลับมาเล่นแบบ One Piece Rampage ใหม่ก็ได้นะก็คือผมสนใจอย่างเดียวเลยอันนี้คือเอาแบบตรงๆเลยนะคือ20คูณ EXP คือมึงเยอะเกินไปหรือเปล่าอะคือแบบมึงจะฟาร์มวันเดียวเวลตันหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็มันคูณ20อะ แล้วคือมึงดูคนเล่นนะ 200,000 คนที่แบบเล่นมันทั้งหมดก็คือถือว่ายังน้อยนะครับเอ้ยมันบอกด้วยนี่หว่าว่าเล่นยังไง control นะครับก็ double space ก็คือแกปโปก็คือเรากดไอ space bar สองรอบเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนกระโดดแบบแกปโปกลางอากาศได้นะครับแล้วก็ W A W S A D ถ้าเรากด W สองครั้งมันจะเป็นการ dash นะครับผมประมาณนี้มันบอกวิธีการเล่นหมดเลยนะแล้วก็ วิวตันน่าจะ200หรือเปล่าน่าใช่แล้วก็ map ยังมันจะเปลี่ยน map เป็น map เล็กๆมีแบบ small ให้ด้วยนะแล้วก็ enjoy the new sword ก็เหมือนดาบใหม่หรือเปล่ากูก็ไม่รู้อะงั้นไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเข้ากันไปในเกมเลยดีกว่านะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งพี่ด้วยนะครับผมงั้นก็ไปเริ่มต้นคลิปเลยครับผม let's go เฮ้ยทุกคนเปิดมาแม่งก็ให้กูสร้างตัวละครเลยว่ะกูจะสร้างแบบเป็นแนวตาเป็นผมเป็นตาสีฟ้านะครับก็ใส่สีฟ้าไป ผมเหรอวะผมอันนี้ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะอันนี้ไงทรงสีส้มโอ้ยทำไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวผมจะใช้ทรงผมนี่เป็นไงแล้วนี่มันคือตุ๊กตานะไม่ใช่เหรอเอ้ยยิ้มน่ารักดีครับผมอันนี้ก็ ผมที่สองอันนี้อ๋อเปิดออนได้อ๋อนี่ กูไม่เอาแล้วมันออฟด้วยผมไม่ใช้นะครับแล้วก็เชิ้ต เราก็เหมือนเดิมอ่ะก็จะเราผมจะแต่งตัวแบบแนวเหมือนเดิมอ๋อนี่ skin เหรอผมสิวประมาณนี้สิวผมโหดำไปเฮียประมาณนี้ผมประมาณนี้โอเคแล้วกดสตาร์ทไปเลยเหรออันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อดูรอบๆได้เอ้ยเอาว่ะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ยชา เหมือน character เราเหรอครับ preview อ๋อดูว่าเท่าไหร่แล้วก็อันนี้ creation panel เหมือนเป็นการสร้างอะไร ใช่ไหมทุกคนไม่ต้องสงสัยมึงก็เคยเล่นกันแหละมึงอย่าสตอครับผมน่าจะเคยเล่นกันหมดแล้วแหละมา อันนี้คือกูเพิ่งเล่นนะครับก็อย่าด่ากูเลยนะมา เอาช้าแล้วเนี่ยเฮ้ย โอเคมันกำลังหลุดเข้า map นะครับผมก็ชิวๆกันไป One Piece Rampage มันคูณ20 XP นะแม่งโคตรเยอะ Rampage มันเยอะเกินไปหรือเปล่านะเฮ้ยมี combat ด้วยนี่โอ้โหต่อยโอ้ต่อยอย่างเร็วอ่ะอันนี้คืออะไรนะ ตีวิฟุตรีมูฟอ๋อเหมือนกันเอาผลวิสาออกครับทุกคนอันนี้น่าจะใช่นะ โอเคไป อะไรอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมมันวิ่งได้ป่าวะวิ่งได้กด control นะครับกดวิ่งแล้วก็ W 2ทีจะเป็นการ dash นะ นี่เราก็จะเสีย stamina ได้นะ50เลยเชี่ยโคตรเยอะ เจ็ดแม่งเสียเยอะเกินเอาตรง อะไรเนี่ย รับภารกิจตรงไหนวะ มึงรับตรงไหนภารกิจฮัลโหลอันนี้คือน่าจะเป็นต่อยมอนเฉยๆนะครับ กูอยากรู้ว่ารับภารกิจตรงไหน ทุกคนรู้หรือเปล่าครับมันรับตรงไหนวะเอ้าแม่งไม่บอกเฮ้ยรับตรงไหนอ่ะเอ้ยคือท่าเรือเหรอครับทุกคนเดี๋ยวกด control วิ่งได้คือนานทีมึงใช้ stamina ก็ได้นะครับไม่ต้องกระโดดไม่ต้องแบบเหมือนกูเอาง่ายๆคือมึงแค่แบบ W 2ทีก็พอแล้วประมาณนี้ดีกว่านะครับน้องชายเฮ้ย กูอยากรู้มันเอาตรงไหนวะ อ๋อนั่นไงใช่ป่าวะอันนี้ใช่รีมูฟป่าวะ กูเดินมาแล้วใช่ป่ะ เนี่ยเหลี่ยมแล้วอันนี้กูว่าเหลี่ยมแล้วหนึ่งกูหานั้นไม่เจอ เอากูต้องหาใช่ไหมเนี่ยโอ้เกมไม่งงชิบหาย แต่ทุกคนมันเดินมาน่าจะมีภารกิจให้รับเลยนะครับหรือว่าให้เราต่อยเฉยๆอย่างนี้หรอ อันนี้คืออะไรอันนี้เฮลหรอแล้วอันนี้คือ โอ้โหเชี่ยโยรุมันเท่าไหร่เนี่ยอันนี้3ดาบน่าจะหน่วย10 5 แสนนะโยรุล้านหนึ่งนะครับโอเค อันนี้น้ำยาโอ้โหคุณนึกว่า One Piece Legendary ที่มีน้ำยาได้ให้กิน boost นะครับแล้วก็เรือฟรี ปืนราคาอ๋อมาซื้อปืนได้เลยนะเหมือนเป็น shop ให้ส่วนตัวเลย จะต่อยแล้วเพิ่มประมาณลองนี้ต่อยเอาต้องต่อยกับมอนหรือเปล่ามันจะเพิ่มลองผมจะลองต่อยกับมอนนะมาโอ้เพิ่มอุ้ยไม่รีกู3โอ้โหกูเชื่อแหละ EP 20คูณ20จริงดูเวลกูเท่าไหร่เวลเท่าไหร่วะ มันไม่บอกอะแต่ defense ผม4แล้วนะครับอันนี้มันไม่บอกเวลนะเวลกูเท่าไหร่ เกมแม่งดีนะอันนี้ผมว่าเกมดีนะก็ถือว่าได้อยู่แหละมั้ง แต่ทำไมกูหาภารกิจไม่เจอวะมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเกมแม่งโอ้กูรู้แล้วทำไมเขาเล่นน้อยอ่ะหรือว่ากูไม่รู้วะเนี่ยเฮ้ย กูแม่งเหลี่ยมเกมนี้ผมว่าเหลี่ยมจัดอะเอาตรงนะ กดลืมบอกนะกด spacebar 2ครั้งนะมันจะเป็นการแกปโปนะ1 2ใช่ป่าวะถูกแล้วมันเข้าบ้านได้ป่าวะ ยี่โอ้โหไอ้เหี้ยก็จะพูดเลยว่าเข้าได้เอาแล้วภารกิจมันตรงไหนเนี่ยเฮ้ย มันมีหรือเปล่าต้องพูดอย่างนี้มันมีหรือเปล่าภารกิจอะ เอากูยังกด control ผมกด control วิ่งกันนะครับนี่มันกด control เป็นการวิ่งนะก็ถือว่าเร็วนะไม่ได้ช้าเลยมาก ก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าได้อ่ะฮะ อันนี้เป็นเรือโอ้เกาะเยอะโอ้โหเกาะก็โอ้ยไม่ใช่น้อยนะเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาเรื่องอยู่แต่ทำไมงงว่าทำไมคนเล่นมันน้อยจังนะครับหรือว่าเพราะเขางงหรือเปล่าอ๋อเนี่ยภารกิจตรงนั้นกูควายจังวะก็ตรงนั้นนะภารกิจตรงนี้นะผมนี่แล้วก็มารับได้นะใช่ป่าวะถูกแล้วแหละใช่ไหม ใช่ป่าวะ ใช่แหละก็รับไปเลยนะครับนี่ได้ไปดี600นะครับแล้วก็600เรายูโรมึงดูเท่าไหร่ดิ1 ล้านไอ้เชี่ย600มึงเก็บกี่ครั้งน่ะแต่น่าจะฟาร์มไปเรื่อยน่าจะได้เมลี XP อ๋อตรงนี้นะครับให้ค่า10ตัว bandit โอเคเราจะกด space เอ้ยกด W 2ทีนะมันจะเป็นการ dash นะนี่แบบนี้แล้วก็รอดได้ป่าวะลองดูดิรอดได้ป่ะ ต่อยแปะต่อย ยึดแม่งแล้วก็ถอย ถอยมาเราจะรวบทีเดียวหมดเลยนะผม ปึ๊บมาโอ้โหเลื่อนแล้วเหรอ เลื่อนเหรอฮัลโหลโอ้ยมาเจ็ดแม่มันตีคุณเหรอวะเฮ้ยมันลุมผมวะทุกคนมันลุมผมว่ะมาดิ จริงผมว่าผมมันต้องกดปล่อยแล้วค่อยเนี่ยแล้วค่อยลากมันลากได้นะตรงมันลากได้เว้ย มากูไหวใช่ดิกูไหวปะใช่ไหมกูไหวมาดิมา ง่ายชิบหายจะถุนพวกมึงว่ะฮัลโหล NPC เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันบอกว่าให้เราทำอะไรวะ ฆ่า10ตัวใช่ถูกแล้วแหละกูต้องฆ่าครบ10ตัวใช่ไหม ไอ้เชี่ยผมเหลืองไอ้นี่ผมจะพูดว่าผมเหลืองเชี่ยอะไรหมอเต้ย คือโอ้ผมไม่ลากแล้วทุกคนมันลากยากนะเอาตรงลากยากชิบหายเดี๋ยวมันต้องกดปล่อยก่อนแล้วค่อยตีมา ครบแล้ว10ตัวเบ้งโอ้โหทุกคนดูเงิน เมลีผม14แล้วโอ้โหเชี่ยโคตรเยอะ รีฟุตผมว่าผมไม่น่าจะมีตังค์ซื้อรีฟุตเท่าไหร่นะครับมีปะวะ มีขายปะรีฟุต นี่ไงโอ้โหเชี่ย800 Robux นะครับอันนี้เป็นเอาออกถึง100 Robux แล้วก็ รีคอน คือเชี่ยอะไรอันนี้ผมเป็นล้วน75 Robux แล้วก็ฮาคิราชัน1,500 Robux ครับผมมันก็เยอะเกิน มันแบบมีประมาณนี้เหรอสำหรับแบบอันนี้ก็ประมาณนี้มั้งให้เราฟาร์มไปเรื่อยเหรอครับทุกคนแล้วก็แค่นี้เหรอ แบบข้างบนมีอะไรหรือเปล่าวะผมไม่รู้นะ มันนี่เราอ๋อมันจะเหมือนคล้ายๆกับ One Piece Millennium ครับทุกคนคือไอ้ quest เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะมันไม่ได้เหมือนเดิมตลอดนะครับก็ตามนั้นแล้วก็มีเวลาด้วยนะ server time ตรงไอ้ตรงกลางข้างบนนะครับเห็นไหมเราเล่นมาทั้งหมด4 นาทีแล้วไม่รู้ว่ามันใช้เวลามันกี่นาทีวะผมดูกันนะครับผลปีศาจเกิดตอนไหนวะ แล้วแม่งไม่บอกเนี่ยมันบอกว่าตอนนี้มี Devil Fruit ทั้งหมดอยู่6อันนะครับมีก๊อปปี้แล้วก็ล่องหนนะครับแล้วก็ผลยางผลแสงสายฟ้าแล้วก็ผลไฟนะครับ รอกูมี Robux ก่อนพวกมึง donate ไหมกูซะเดี๋ยวกูจะไลฟ์นะ <laughs> แล้วก็ถ้าแบบมันถึงก็เดี๋ยวจะมาสุ่มผลให้ดูนะว่าเราจะได้ผลอะไรนะทุกคนก็ประมาณนั้นคือเหมือนกูเล่นเซิร์ฟ VIP เอาง่ายตอนนี้คือคนน้อยชิบหายเลยครับ เอาอะไรข้างบนเดี๋ยวผมดูข้างบนก่อนนะว่ามีอะไรบ้างอ่ะฮะ ไม่มีอะไรเลยเหรอโอ้โหไอ้เหี้ยผมจะต่อยนะมาดิมาถอยถอยถอยผมว่าผมต่อยทีตัวเดียวง่ายมันเร็วกว่าเยอะนะตรงหรือเปล่าผมว่าเร็วกว่าเยอะ ไม่เร็วหรอกมั้งแต่ว่ามันน่าจะ work กว่านะแบบนี้นี่เห็นไหม เร็วกว่าเยอะหรือเปล่าไม่รู้แต่น่าจะ work กว่านะกูคิดว่า work กว่าแหละมึงอย่าเถียงกูดิ พวกมึงยังไม่เถียงกูเลยใช่ปะเอาช่างมันเถอะ มาตีไปครับผมแปะแปะแปะโอ้โหโคตรง่ายเฮียโคตรจิ๋วเกมมันจิ๋วจริง XP เหมือนจะได้คูณ20จริงๆนะ มึงดูค่าหัวกูว่าอะไร1,800,000นะกูฆ่าไอ้พวก bandit กากๆโง่ได้มา1,800,000ที่มึงเกิน อีก2ตัวนะนี่เห็นไหมเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าลากแล้วก็ตีนะเราตีทีละตัวมันง่ายกว่าเยอะครับผม จบ easy game ครับผมเป็นไง ชิวๆอ่ะโอ้โหแล้วตอนนี้ผมเงินอยู่1,000 กว่าบาทแล้วโยรุ1,000,000 1,000,000ครับผมยูรุ1,000,000ก็5,000 บาทเราได้ดาบมา1ดาบนะครับแล้วก็ดาบคู่12,000โอเคก็นี่เดี๋ยวเราลองล้อเกาะมันต้องเรือได้เลยปะ ไอ้มีคนตามมาเว้ยโยตะไอ้ที่อ่านชื่อไม่ออกมึงตั้งชื่อแต่ละคนแม่ง โอเคเดี๋ยวเราลองไปท่องเรือดูนะครับว่ามันมีอะไรหรือเปล่าไอ้เหี้ยกูอยากรู้ว่ะ เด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 ตึงตึง มีคนตามเรามาครับเขาว่าน่าจะเล่นเหมือนกันนะครับผมไม่รู้ว่าเกมนี้ถ้ายอดไลค์ถึง150ไลค์เดี๋ยวเราจะลองมาเล่นเกมแบบนี้ใหม่ลองเล่นแบบจริงจังดูนะว่ามันจะมันหรือเปล่า อะไรนะอันนี้มันจะเป็นเหมือนฮาคิสังเกตหรือเปล่าครับอันนี้เป็นที่ฝึกฮาคิสังเกตนะ confirm ดิมันบอกว่ารอมาโซนนะโอเค นี่เรือเราโอ้โห อันนี้คือที่นั่งเหรอครับทุกคนไปผจญภัยกันอุ้ยเรืออย่างเร็วเชี่ยเรือโคตรเร็วอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเกาะอะไรเดีย ผมจะไปเกาะตรงนั้นกันนะครับเป็นเกาะอะไรไม่รู้ว่าเกาะน้อยๆเอาตรงเกาะโคตรน้อยครับทุกคน ตอนนี้เรามีค่าหัวทั้งหมดนะครับ2,100,000ก็ถือว่าโอเคถือว่าเยอะนะค่าหัว2,100,000น่ะ ลองไปชมเกาะนี้ดูก่อนนะครับจะค่อยไปชมทุกเกาะเดี๋ยวค่อยแบบผัดเล่นดูนะว่าเราจะเล่นไหวหรือเปล่าถ้าผมไม่รู้ว่าเวลตัน200ใช่ไหมครับถ้าว่างๆผมจะลองเล่นแบบนี้ดูแล้วกันนะว่ามันสนุกหรือเปล่า ถ้ามันดีก็เดี๋ยวจะทำคลิปแบบนี้แล้วกันนะครับตามนั้นเวล200ลองทำดูแล้วกัน One Piece Rampage เฮ้อ ก็เห็นยูทูบเบอร์ทำหลายคนแล้วนะเกมนี้แต่คนเล่นไม่รู้ว่าทำไมมันไม่เพิ่มมาเดี๋ยวจะมา run วงการหนึ่งเองก็ได้นะครับไม่ได้โม้ <laughs> หยอกหยอกหยอกอันนี้จะเป็นเกาะของอะไรวะเนี่ยอุ้ยมันคือตัวอะไรครับทุกคนอันนี้มันเป็น Fishman อ๋อ Fishman ครับผม ภารกิจมีหรือเปล่าวะ อ๋อตรงนั้นไงไม่รู้ว่ารับได้หรือเปล่านะไหวเปล่าวะ ไอ้รับได้เว้ยรับได้โอเคครับผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่ากูก็เสียเหมือนกัน พ่อมึงครับทุกคนที่ยังยากไอ้ที่เย็ดแม่ตีกูซะแบบเหมือนกูของเล่นอ่ะ โอ้โหก็น่าจะผมว่าระดับประมาณ100มันก็เยอะอยู่นะไม่รู้ว่ามันต้องไปก่อนไหนก่อนถึงก่อนไหนก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลองทำคลิปแบบสอนฟาร์มเวลแล้วกันนะว่าจะแต่ไม่รู้ว่าคนดูเยอะๆหรือเปล่าแบบนี้ถ้าเอาง่ายถ้าถึง2ถ้าถึง150ไลค์เดี๋ยวจะลองมาทำคลิปสอนเล่นดูนะแบบนี้โอเคผมก็วันนี้มารีวิว map ดูว่ามันหนุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมคลิปนี้พี่ขอมาเดิมครับผม150ไลค์ถ้าถึงก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูแล้วกันเป็นกำลังใจพี่แล้วกันนะครับผมโอเคก็คลิปนี้อย่าลืมฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับงั้นก็ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า see you again tomorrow แล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วเจอกันจุ๊บๆ